คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระมรรคาของพระองค์เป็นที่รู้จักในแผ่นดินโลก และความรอดของพระองค์เป็นที่ทราบท่ามกลางบรรดาประชาชาติทั้งสิ้น พระองค์หลายยินดีและร้องเพลงด้วยความชื่นบาน เพราะพระองค์ทรงพิพากษาชนชาติทั้งหลายด้วยความเที่ยงธรรมตามกฎหมายกฎเกณฑ์ของพระองค์ พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ความยำเกรงพระเจ้าเป็นบ่อกเกิดของความรู้คนโง่ย่อมดูหมิ่นปัญญาและคำสั่งสอนที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการทรงนำขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ได้ช่วยข้าพงหลายได้เรียนรู้และเข้าใจในทางแห่งปัญญาผ่านพระคำของพระองค์ในแต่ละวันพระบิดาเจ้าข้า โอข้าแต่พระเจ้า พระวจนะของพระองค์มีอยู่ว่าก็ไม่รับคำแนะนำของเราเลย แต่กลับดูหมิ่นคำตักเตือนของเราทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเขาจะกินผลแห่งทางของเขาและอิ่มด้วยกลวิธีของเขาเอง ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิด เหตุเพราะไม่เชื่อฟังพระดำรัสตักเตือนของพระองค์ จึงได้ล้มลงในความบาป ตกจากระดับอันควร ก่อคดีบาปที่น่าละอายต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงสร้างใจที่สะอาดขึ้นใหม่ ภายในข้าพงหลายด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเร้าใจศิษยาภิบาลทุกๆคนในทุกๆคริสตจักร เพื่อปรับโครงสร้างการดูแลและเลี้ยงดูฝ่ายจิตวิญญาณสมาชิก ให้เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของพระองค์ โดยให้ความสำคัญในการเตรียมธรรมิกชนให้มีความรู้และความเข้าใจในดำเนินชีวิตในฝ่ายวิญญาณ เป็นคริสเตียนที่กล้าพูด กล้าประกาศเป็นพยาน และกล้าที่ใช้สิทธิอำนาจในการอธิษฐานออกพระนามของพระเยซู โอข้าแต่พระเจ้า ขอการเจิมด้วยไฟจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์หล่อหลอมพระวจนะของพระองค์ให้เข้าเป็นหนึ่งเดียวกันกับการดำเนินชีวิตของข้าพงหลายทุกๆวัน เพื่อให้ทุกๆคนสามารถสอนสิ่งสารพัดที่พระองค์ทรงตรัสสั่งไว้นั้นทุกประการพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน